หญิงดวงลงก่อนใครเลย ไปแล้วลงเล่นน้ำกันแล้วนะคะ ไม่ได้อาบน้ำหลายวันละ ลงเล่นน้ำกันแล้วค่ะ ยังเหลือแม่แก้วแม่แก้วยังสปาโคลนอยู่นะคะโอ้ดูชายน้อย ว่ายน้ำเก่งมากค่ะแม่นุ่นลึกนะคะตรงนั้น ชายน้อยไปกับแม่แซนแล้วค่ะ พี่รุ่งอยู่กับน้องดวงใจนะคะแม่ อ่าว่ายน้ำตามกันไปเลยอ้าวหญิงดวงมุดไปแล้วนะคะหญิงดวงตามด้วยพี่รุ่งฟ้า ไปกันแล้วค่ะนูนชายน้อยชูงวงนะคะ ขึ้นอ่า เกาะแม่แซนนะคะ ชายน้อยชูงวงแล้วพ่อชายน้อยเป็นไรนั่น ชายน้อยชายน้อยครับ ชายน้อยชูงวง ชายน้อยไม่นั่นเอาชายน้อยไหนพ่อล้วนไหนชายน้อยอ๋อน้องดวงเอาชายน้อยอยู่กับแม่ ชายน้อยอยู่กับแม่แสนแม่แก้วตามไปช่วยลูกหลานหน่อยแล้วนั่น น้ำลึกไหมตรงนั้นน่ะพ่อล้วน เคยลงไหมตรงนั้นน่ะ เอาเร็ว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 มาแล้วน้องดวงจะมาหาแม่แก้วแล้ว เอาน้องดาวพระศุกร์เกาะพี่รุ่ง น้ำลึกนะคะแม่แม่ตรงนั้น มาแล้วไปที่ลึกกันทำไมมาเร็ว เอาเอา เอาเห็นแตะงวงน้อยๆ น้องดาวประสุเกาะกับแม่แสนพี่รุ่งอ๋อน้องดวงเกาะพี่รุ่ง แม่แก้วตามไปช่วยแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้ว ไม่ลึกแล้ว ชูงวงมาแล้ว แม่แก้วเป็นห่วงเด็กๆก็ตามไปช่วยด้วยนะคะ แม่แสนจะไปอีกละ พากันมุ่งหน้าจะไปอีกหรือเปล่านั่น น้องดาวพระศุกร์ขึ้นปีนพี่ดวง <laughs>